สวัสดีจ้าพี่น้อง ข้อยสิพาผู้เจ้ามาเลาะท่งเด้อจ้า มื้อนี้เบิ่ง เห็นบ่ เลาะท่งนานี่ล่ะจ้า สวนพุทธวจนะของข้อยนี่ล่ะ เพิ่งจะเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า ว่ามีหยังเด้อ ข้อยปลูกไว้ ข้อยปลูกแน่ อีพ่อปลูกแน่จ้า พาไปเบิ่งว่ามีต้นอีหยังแน่ เห็นบ่ นี่แหละนา โอ้ย ป่าเขาสิมันงามเนาะ งาม งามหญ้า บ่แม่นงามเขาจ้า งาม เบิ่ง สะออนบ่ พุ้นป่าหน่อไม้เด้อ พุ้นเด้อ ทางพุ้นเด้อ โอ้ มื้อนี้มาเล่นท่งพี่น้อง ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดคัก แดด แดดคักแดดแน่ อันนี้ต้นไทรเด้อนี่เด้อนี่ ต้นไทรมันใหญ่ขึ้นก็สิต้นไทรโศกนะจ้ะ ไทรโศกเห็นบ่ ใบสิงามงามดี เบิ่ง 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 ต้นไทรโศก ปลูกไว้หลายอยู่ ถ้าใหญ่นี่บ่ก็สิ อู้ สูงพุ้นละ สูงมาคักเป็นฮ่มเลยจ้ะ โอ้ย เบิ่ง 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 ข้อยสิเบิ่งโดยรวมเบิ่ง งามบ่ ต่อไปหม่องนี้ก็สิเฮ็ดครัวจ้ะพี่น้อง หม่องนี้จ้ะ เฮ็ดครัวอยู่ หาเงินหาคำอยู่พี่น้องเอ้ย หม่องพุ้นก็ห้องน้ำจ้า พ่อเพิ่งเริ่มเฮ็ด ลาวเพิ่งเริ่มจะเฮ็ด พ่อลาวเป็นช่าง ลาวเพิ่งเริ่มเฮ็ดจ้ะ หม่องหั้น ห้องน้ำ โอ้ สิพาไปเบิ่งต้นอัน ต้นบักแข้งพี่น้อง มะเขือพวง ต้นมะเขือพวงจ้า บักแข้ง เห็นบ่ ปลูกไว้งามบ่พุ้น นี่ กำลังสิใหญ่ อีพ่อลาวใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ย โอ้ย หลายต้น หลายต้น ข้อยหว่านเหยื่อให้ปลาเขาก็แล้ว บางหันกินอิ่มแล้วมั้งพุ้น เห็นบ่ จุบจับ จุบจับอยู่พุ้น สิพามาเบิ่ง มาชมสวนจ้ะ สวนนี่ บ้านสวนพุทธวจนะจ้ะ เห็นบ่ เป็นสวยบ่จ้ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ซื้อมาต้นใหญ่มันก็เลยใหญ่แล้ว งามดีพี่น้อง บ่ ถ้ามันได้ดินธรรมชาติจ้ะ ได้ดินธรรมชาติก็สวยนะจ๊ะ อู้ อันนี้ต้นผักขี้เหล็กจ้ะ กำลังได้สิได้แกง เบิ่งยอดมัน อู้ จะมันงาม เบิ่ง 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 ยอด แต่ว่าบ่ทันเด็ดมันดอกตอนนี้ ให้มันแบบว่า อัน มันก็ละจักต้นวะ หนึ่ง สอง สาม สามต้น พ่อลาวปลูกไว้สามต้น ยอดกำลังงาม ผักขี้เหล็ก แต่บ่ทันกิน บ่ทันเก็บดอก ต้นผักขาข่อยพุ้น ผักขา บักฮุ่งต้นนี้ก็ตายแล้ว โอ้ย คือบ่ใหญ่นำเขาเนาะ เนาะ อันนี้ต้นดอกแคพี่น้อง ฮู้จักดอกแคบ่จ้า ดอกแคป่าแหม ที่เอาอันเขาเจ้าเอาไปลวกแหม เจ้าเอา สิสูงต้นใหญ่ๆ พุ้นอะ ปีหน้าพุ้นจั่งสิได้กินหมาก ดอกมัน ดอกมัน บ่แม่นหมาก กินดอก พุ้น แม่นไปทางพุ้นเบิดละพุ้น สิพาเบิ่ง ปลาปลูกไว้จ้า ปลูกไว้ก็งาม ปลาก็หลาย โอ้ ผักขามันก็สิได้กินยอดแล้วดิเนาะ เบิ่ง แต่บ่ทันเด็ดมันดอก เบิ่ง ยอดงามงาม เบิ่ง เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ พุ้นน่ะ ดอกแคดินี่ ดอกแค กูสิพาไปเบิ่งผักติ้ว ผักติ้วนี่ถ้าใหญ่นี่บอก โอ้ย กินนำบ่ทัน เพิ่งปลูกจ้า อัปเดตให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยอดผักติ้วมางามแต่เบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่ง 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 จ้ะ นี่ค่ะ ยอดไปแต่ซุป มานาสิก็เก็บใส่ต้มไก่ แกงไก่ เฮ็ดประโยชน์ได้หลาย นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นผักติ้วดินี่ ผักติ้ว แต่ภาษาอังกฤษอีหยังเอิ้นว่าหยังบ่จักดอก เสียงค่อยบ่ โอ้ แดดขนาดเลยปะเฮา กลับเถียง แต่บักนาวกำลังงามจ้า บักนาว เป็นหมาก ต้นน้อยๆ เป็นหมากแล้ว แต่ว่าเก็บไปแล้ว โอ้ บักนาวสี่ต้นตัวนี้ นี่บักนาวจ้ะ ใบมันอยากตายแล้วล่ะ เห็นบ่ ต้นนี้มันเป็นใบ มันเป็นอีหยังบ่ เป็นเพลี้ยบ่ เป็นหยัง แต่ว่าต้นนี้งามว่ะ ต้นนี้งาม ผักขากำลังเริ่มเป็นยอด บาดนี้ก็สิต่อไฟเข้ามาพี่น้อง ก็สิมีน้ำหดแล้วล่ะบาดทีนี้ โอ้ ต้นนี้งามเว้ย พูดแล้ว ตะไคร้ข่อยเห็นบ่ ตะไคร้ เออ ต้นบักฮุ่งต้นนี้เป็นตาได้กินอยู่เว้ย เออ เป็นตาได้กินอยู่ โอเค คลิปหน้าก็สิใหญ่จักหน่อยจ้า คลิปนี้เบิ่ง <laughs> คลิปนี้มันนั่นต้นน้อย คลิปหน้าก็สิใหญ่ขึ้นไปนำเรื่อยๆ นะ ก็สิอัปเดตลงให้เบิ่ง โอ้ ที่ตะไคร้สองพุ่มนี่แหม เลมอนกราส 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 นี่ โอ้ มันงามเนาะ งามเร็วแท้ปะ บ่ต้องปลูกหลายหรอกวะ เบิ่ง ตะไคร้ โอ้ย บักนาวเป็นหมากแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งบักนาว เบิ่ง ป๊าด ต้นน้อยๆ แหม เบิ่งนี่ เบิ่ง ต้นน้อยๆ มาดกคักถึง เห็นบ่ เอ้า ปะโถ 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 เบิ่ง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ข้อยสิเบิ่ง นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ พวงนี่แหม เห็นบ่ โอ้ ถอดแว่นตาก่อนเด้อ เดี๋ยว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง จักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วย พุ้นน่ะ อีกซ้ำ มีอีกซ้ำ ป๊าดโถ ต้นน้อยๆ นี่ นี่ ต้นส่ำขาหัวเข่าข่อยนี่ พุ้นน่ะ หนักต่อหน่วย แดดส่องเจ้าเห็นบ่ แดดส่องมัน นี่ดิ แดดส่อง โอ้ ข่อยฮ้อนแดด เข้าฮ่มก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้า ทุ่งนาพุทธวจนะ โอ้ คักคักคัก โอ้ โอ้ย ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ตายตายตาย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว หม่องนี้ก็เฮ็ดห้องน้ำจ้ะ สะดวกสบาย มาท่งมานา ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกท่านนะจ๊ะ อัปเดตมื้อนี้เดี๋ยวก็สิค่อยแล้วไปดอกจ้ะ ค่อยแล้วไป บัดทีนี้ก็สิเฮ็ดครัว เวลาแฟนคลับมา เอฟซีมาจ้ะ มาเล่นนำกันเด้อ ต้มไก่จุตับกินอยู่เนี่ยเฮา บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ไป ข่อยฮ้อนแดด เหงื่อข่อยแตกสักๆ อยู่ เห็นบ่ โอ้ นี่แหละ พื้นที่บ่หลายดอกพี่น้อง จักไร่เนาะ เฮ็ดดีๆ ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เบิ่งกันเด้อ อยู่นำกัน ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อ คิดฮอดซุคนล่ะ เข้าใจซุคนล่ะ ข้อยก็เคยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ เห็นบรรยากาศจั่งซี้ก็อิจฉาข้อยดิ <laughs> อยู่เมืองนอกก็ใช้ชีวิตม่วนจั่งหนึ่งจ้ะ อยู่บ้านเฮาก็ม่วนจั่งหนึ่ง บ้านเฮาก็มีความสุขอยู่กับธรรมชาติ มีเงินน้อยก็ใช้น้อย อยู่บ้านนอกเรานะจ๊ะ มีเงินหลายก็เก็บไว้ บ้านนอกใช้ฟุ่มเฟือยบ่ได้พี่น้อง มันหาเศรษฐกิจบ่ดีจ้าซุมื้อนี้ เห็นบ่ โอ้ อยู่เมืองนอกเมืองนาจ้ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวคือกันบ่น้อ ประเทศลาวเบิ่งแหน่คือกันบ่ บรรยากาศ โอเคเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่อยู่นำกัน พามาชมสวน พามาชมทุ่งนา ข้อยสิขอปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า